Noon,
คะ
what were the minutes for last week's meeting?
Minutes last week meetings 45 นาที oh 45 minutes boss.
No, I mean minutes like summarize what happened in the meeting, summarize it.
อ่ะ minute ก็แปลว่านาทีไม่ใช่เหรอ
โอ้นั่นสิ 45 นาที
เออ
45 minutes boss really?
เออ
No, like give me a summary. A summary, summarize it.
ซามูไร อ๋อ
อาโน
ซามูไรซามูไรโอ้ the last
私ました
samurai โอ้ยสนุกมากค่ะหนังเรื่องนี้
แน่นอน
Minutes ครับ minutes คุณครับทำไมคุณไม่รู้เรื่องอย่างนี้ครับ
อ้าว
minutes เนี่ยนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไร minutes มันก็คือรายงานการประชุมครั้งที่แล้วก็ว่าแต่ละนาทีเราพูดถึงอะไรบ้างครับ
อ๋อ
ส่วนซามูไรเนี่ยก็คือ you want samurai burger?
อืม
No, I'm talking about summarizing the meeting points, the talking points in the meeting.
อ๋อ อ๋อ I'm sorry, I'm sorry.
อ่า
นี่คุณสองคนไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
คืออะไรฮะ
minutes เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะตรงนี้ก็แปลว่าอะไรครับ สรุปการประชุมครับ
อ๋อ
so นะครับ summarize ไม่ได้แปลว่าซามูไรนะ
Yeah.
อ่าแล้วเมื่อกี้จะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
ไปเบอร์เกอร์ซามูไรอยู่เลย
อ๋อผมนึกถึงซามูไรเบอร์เกอร์นิดนึงครับผม
อ๋อ
สงสัยหิวนะคะ
<laughs> ใช่ครับ so summarize
ค่ะ
คือ verb summary ก็คือนามนั่นเองครับ
อืม
ใช่ครับ
การสรุปสรุป
ช่วยสรุปต่อ
อ๋อสรุปการประชุมใช่ไหมคะอ๋อได้
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อืม
โอเคการประชุม we talked about getting alone.
อ๋อ
Oh, great. We need a loan.
Getting alone.
Let's get it. Yeah.
Yes, getting
Okay.
คุณนุ่น
alone.
Getting a loan.
ค่ะ
if you're alone I can be with you
ฮะ
Getting alone getting alone นะคะ
ไอ้ ก็น้องอยู่คนเดียวอ่ะกลัวเหงา
อ๋อไม่ใช่ครับคุณเต้ครับ
อ่ะ
คุณนุ่นครับ
คะ
ถ้าคุณเหงา คุณเอา alone ไปก็ได้นะครับ
พี่คริสนะคะ
ไม่จะกินไก่วัดจะกินไก่วัด
พี่คริส
ครับผมนั่นนะฮะ
ไอ้สมภาร
alone
Getting a loan, like กู้เงิน right? Is
อ๋อ
อ๋อ
that Thai? กู้เงิน Yes.
ใช่ค่ะ
กู้
Get a
ใช่
เงิน
loan.
ไม่ใช่ alone
ไม่ใช่ ค่ะ
Yeah, not alone.
อ๋
อ๋
That's a
อแล้วก็
อ
bald man.
ไม่ใช่ alone ไม่ใช่ alone คนเดียว alone a bald man alone
เอออยู่ด้วยกัน
Ah, yes.
อ๋อนั่น alone
alone.
Oh, for today, what's on the agenda?
What is Argentina? Argentina เป็นประเทศนะคะ
Don't cry for me
อ๋อ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
Argentina
เป็นประเทศ Argentina is the country in South
อ๋อ
in South America
America.
อ๋อ
No, agenda.
อ๋อ
You know, what are we planning to talk about today?
อ๋อ ใช่ครับไม่ใช่ โอ้โห นี่มาตีหน้าเลยครับสองคนนี้
ว้าย
What's Argentina What's on the agenda ครับผมแปลว่าวาระการประชุมวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอะไรกันบ้างครับ
อ๋อ
so minutes คือรายงานการประชุม agenda ก็คืออะไร วาระของประชุมวันนี้ครับ
ไอ้ แค่นั้นเอง
แหมอาร์เจนตินา
วาระการประชุม agenda อ๋อก็มีอันนี้นะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยค่ะ วาระที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ
คุณผู้ชมครับคำว่า minute จะแปลว่านาที แต่ minutes ที่แปลว่าหลาย ๆ นาที ในการประชุมสามารถที่จะแปลว่า รายงานการประชุมของครั้งที่แล้ว ก็คือในแต่ละนาทีมีการพูดถึงเรื่องอะไรกันแหละครับ ส่วน summarize ก็คือสรุป ซึ่งมาจากคำว่า summary ก็คือการสรุปหรือบทสรุปครับ และสุดท้าย agenda ก็ไม่ใช่ประเทศที่อเมริกาใต้นั่นมัน Argentina agenda จะแปลว่าวาระการประชุมครับ
Oh, okay. That's all right. Yeah, whatever works for you, whenever you're free. All right, we'll do it then. Sweet. All right, talk to you later. <sighs> Noon?
อ๋อ ค่ะ
We're gonna have to cancel today's meeting.
Cancel ขายได้ โอ้โห We can sell a lot of things, boss. We can sell products. We can sell this.
No, not sell, cancel. You know, call off the meeting.
อ๋อต้องยกเอ๊ะ
Call off the meeting.
ขอ
Call off เอ๊ะ คุณเต้คะ วันนี้คุณออฟเข้าออฟฟิศไหมคะ
ถ้าเห็นทานกาแฟอยู่ตรงนู้นนะครับ
อ๋อเหรอคะเดี๋ยวต้องโทรหาแป๊บหนึ่งนะคะ
น้องนุ่นไม่ต้องโทรค่ะเปลืองค่าโทรศัพท์เดี๋ยวพี่เต้เรียกเขาเอง
เออพี่เต้คะ พี่เต้เป็นอะไรเหรอคะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงพี่หรอกพี่หายใจไม่ค่อยออกเฉย
อ๋อค่ะ
ออฟ
อืม
ฮะ
ออฟฝรั่งเรียกประชุมอ๋อติดsorry boss off cannot come
Yeah, up not free, boss. He cannot come, so we cannot call up.
ติด อีกประชุมหนึ่ง
I'm not talking about calling him on the phone or calling him like that. I mean, like, call off the meeting, cancel it, scrap it, scrap the meeting, scrap it.
อ้าว scrap อีกอ้าว scrap
Scrap, scrap,
scrap
scrap.
มันไม่ใช่ครับคุณเต้นมัน scratch ครับ scratch มันคือเกาแล้วก็
อ่า ไม่ใช่
scrap scrap มันก็ไม่ใช่ปูนนะมัน crab
ตกลงมันคืออะไร
scrap like scrap like
Scrap, scrap, scrap.
ไม่ไม่ไม่ลูกค้าโทรมา
what scrub อ๋อ scrub scrub ถู
ลูกค้าโทรมายกเลิกประชุม
โอ้ปฏิโท
ก็
ยกเลิก
ทีแรกก็ get แต่แรกแล้วเมื่อกี้เกือบโอ้โห
cancel ก็จะเข้าใจได้ cancel แต่พอมา call off หรือ scrap เนี่ยก็
Cancel.
น่ะ
เลยไปกันใหญ่ go so big เลย
เออ
อืม
โอ้
Too big, too big.
ไปกันยัง
อ๋อ
Cancel the meeting. Call it off.
อ๋อ
Scrap it. ยกเลิก
ยกเลิกอ๋อยกเลิกประชุม
เออ
โอเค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 
Yeah.
I understand, I understand.
ได้ค่ะได้ค่ะ ยกเลิกยกเลิก
Cancel นะ boss cancel
Cancel it.
ค่ะ
โอเค
Yeah.
cancel ค่ะ
โอเค
Cancel the meeting, please.
คุณนุ่นครับ
ค่ะ
สรุปว่า confirm นะครับ
อ้าว confirm อ๋อ confirm เหรอคะ
เออเออครับผม
อ๋อ confirm
confirm ว่า cancel ครับ
ยืนยันว่ายกเลิก
ว่ายกเลิก
น้องนุ่นไม่ต้องสับสนนะไม่เป็นไรพี่เข้าใจหนูอยู่
ค่ะ อ๋อค่ะ ยกเลิก พี่ ไต้หวันโอเคไหมคะ
Confirm that we're canceling.
เดี๋ยว
Yeah.
ไม่เป็นนะคะ
คุณผู้ชมครับคำว่ายกเลิกต้องออกเสียงว่า cancel นะครับ ไม่ใช่ cancel เดี๋ยวฝรั่งจะฟังว่าสามารถที่จะขายได้คำว่ายกเลิกนอกจากจะใช้คำว่า cancel ก็ฝรั่งมักจะชอบใช้คำว่า call off ซึ่งตรงนี้ไม่ได้แปลว่าให้เรียก หรือให้โทรไปบอก off นะฮะ แต่ call off ก็คือการยกเลิก และถ้าเป็นสแลงมากๆนะครับ บางครั้งฝรั่งก็จะใช้คำว่า scrap อย่างเช่น scrap the meeting ก็คือเอาประชุมครั้งนี้เนี่ยไปโยนทิ้งซะเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญนั่นเองครับ
Morning, everybody. <clears throat>
You don't look so well today นะ
Yeah, I'm not feeling too well. I
อ๋อ
น่ะ
feel sick. I'm gonna have to take a rain check today.
What?
A rain check on today's meeting.
Rain check อ๋อ อ่ะ
Take a rain check.
อ่ะ นี่คุณเลขา นั่งอยู่นิ่ง ๆทำไมอ่ะหัวหน้าเขาบอกว่า rain check อ่ะก็เช็คสิครับผมว่าฝนจะตกหรือเปล่า
อ๋อตรวจสอบสภาพอากาศ
Weather forecast
เออนั่งนิ่งๆ
Check the rain อุณหภูมิตอนนี้ 29 องศาเซลเซียส
แล้วมีฝนไหมไม่ต้องเช็คอุณหภูมิก็เช็คว่ามีฝนหรือเปล่า
เดี๋ยว นี่แป๊บนึงนะจากความเก่าและความหล่อของผมนะครับผมว่าดูจากอากาศตรงนี้นะไม่มีฝนหรอก บอส it's so sunny sunny คือแดดออกจัดเยอะมากนะไม่มีฝนหรอก no rain นะชัวร์
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ no need to rain check, no need to rain check, boss, today.
ไม่ต้อง โจเช็คทำไม อะฝรั่ง
No.
Yeah, Mr. Tay is correct, boss. Very sunny today.
You're giving me a headache. I'm not talking about the weather. I'm not talking about the rain.
Oh.
เอา
Rain check means postpone.
Huh?
โพสโพ
Postpone.
Postpone.
พี่คริสเข้า Facebook Office ด่วนเลยเร็วๆ
Post
โพสนะพิมพ์อะ
ให้โพสอะไรครับ
PONE
PONE ไอ้โพน
โพน
โพน
ไหนโพนยังคำหรือ
โพน
ไม่
เปล่า
นะมันเนื้อวัว
โพน
เขาบอกให้โพสก็โพสไปไหนไอ้โพสไอ้โพนเนี่ย
หรือเขาอยากให้คุณโพสไหนคุณลองโพสท่าสิ
อ๋อ
อ๋อ
เขาชอบคุณหรือเปล่าเออโอ้โพส like this, boss, post.
ใช่ไหมบอสโพส
No, that means that's pose.
Okay,
Pose.
post. What do you want me to post?
Not post. No, not post.
Bangkok Post?
Postpone. I want to postpone the meeting. That means put it off.
Put it off.
Put it off.
Put it off. Put it off.
Put it off. Put
Put
Move it. Move it.
move it.
อ๋อ
Yeah.
Move it. Move like this, boss. Yeah, move.
Move move move
เนี่ย
เฮ้ยทั้งหมดที่พูดก็คือเลื่อนประชุมในวันนี้
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเลื่อนประชุม
เลื่อนประชุม
อืม
แล้วทำไมบอสไม่พูดภาษาไทยแต่แรกไม่รู้
นั่นน่ะสิ คุณผู้ชมครับคำว่าเลื่อนหรือประโยคที่จะพูดว่าเลื่อนมีอยู่หลายวิธีนะครับ อย่างเช่นในละครของเรา take a rain check ก็แปลว่าขอเลื่อนไปก่อน หรือจะใช้คำว่า postpone ก็จะแปลว่าเลื่อนก็ได้ หรือจะใช้คำว่า put off put off ก็จะแปลว่าเลื่อนก็ได้ครับ อย่างเช่น put it off to tomorrow หรือว่า put off the meeting to tomorrow จะแปลว่าเลื่อนประชุมไปเป็นวันพรุ่งนี้